ต่อจากนี้ไป เราจะได้หลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน ให้ ทุกท่าน นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบายทุกๆคนนะจ๊ะ ท่านที่มาใหม่ก็ให้ดูคนเก่า ที่อยู่ข้างเคียง หลับตาของเราเบาๆ หลับตาพอสบาย คล้ายกับเรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากดลูกในตา หลับพอสบายนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคันเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย โดยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนได้ผ่อนคลายให้หมด ตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ บ่าไหล่ลำตัว แขนทั้งสองถึงขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้า ทั้งเนื้อทั้งตัวให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายให้หมด ต้องผ่อนคลายนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้ผ่องใส จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับพระรัตนตรัย รองรับบุญใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นจากการบูชาข้าวพระ กันในวันนี้นะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส สิ่งอะไรที่เป็นเครื่องกังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปล่อยวางไปชั่วคราว จะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ใจว่างเปล่าชั่วขณะ ที่เราจะตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ให้ใจเราเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ ที่จะรองรับ บุญใหญ่ ซึ่งจะเกิดขึ้นจากการบูชาข้าวพระ เดือนหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียว คือวันอาทิตย์ต้นเดือน ซึ่งเราได้ยึดถือกันเป็นประเพณี ต่อเนื่องกันมาหลายสิบปี ในการที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ด้วยการนำเอา เครื่องไทยธรรม อันมีดอกไม้ธูปเทียน อาหารหวานข้าว จากบ้านกันมาคนละเล็กละน้อย มาประชุมพร้อมกันที่นี่ เพื่อที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยการนำเอาเครื่องไทยธรรม ทั้งหมดเหล่านั้น มารวมกัน แล้วก็น้อมนำ มาไว้ในกลางพระธรรมกาย ทำความละเอียด ทำความบริสุทธิ์กระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เครื่องไทยธรรมนั้น มีความละเอียดเท่ากับพระธรรมกายในตัวของเรา เมื่อเรา ทำความละเอียดให้ยิ่งขึ้นไปอีกด้วยการ ทำใจหยุดทำใจนิ่ง กระทั่งถูกส่วน ความละเอียดก็เพิ่มพูนขึ้น ทั้งพระธรรมกายในตัวและเครื่องไทยธรรม ละเอียด จนมี อายตนะความละเอียดเท่ากับอายตนะนิพพาน อายตนะนิพพานนั้นก็จะดึงดูด ให้เราตกศูนย์ วูบเข้าไปปรากฏในอายตนะนิพพาน ในนั้นเต็มไปด้วยพระธรรมกาย ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว ถอดขันธ์ทั้งห้าออกหมด ตั้งแต่กายมนุษย์ หยาบกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมหยาบกายรูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมหยาบกายอรูปพรหมละเอียด กระทั่งกายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคาอนาคารหัต เหลือกายธรรมอรหัต ดับขันธ์ไปแล้วถอดไปแล้วไปปรากฏอยู่ในอายตนะนิพพาน นับพระองค์ไม่ถ้วน มากกว่าเมล็ดทรายในท้อง พระมหาสมุทรทั้งหลาย เอามารวมกัน เพราะว่า ในอายตนะนิพพานนั้น มีมานานแล้ว ธรรมธาตุนี้มีมานานแล้ว ยังไปไม่ถึง ต้นทางหรือแหล่งกำเนิด ว่าบังเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่ามีพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว หลุดจากการบังคับครอบงำของพญามาร กิเลสอาสวะทั้งหลาย กระเทาะหลุดล่อน ถอดขันธ์ทั้งหลาย เหลือแต่กายธรรมอรหัตหน้าตัก20 วาสูง20 วา ไปปรากฏ อยู่ตรงนั้นในอายตนะนิพพาน สงบนิ่ง เข้านิโรธสมาบัติสงบนิ่ง เสวยสุข เสวยวิมุตติสุข เสวยเอกันตบรมสุขสุขอย่างเดียว ไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นความสุขอย่างยิ่ง ประสบความสำเร็จ ในชีวิตของการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ กิเลสอาสวะต่างๆที่พญามารเขาทำเอาไว้ บังคับบัญชาไม่ได้ ก็หลุดพ้นเข้าถึงความเป็นนิจจังเป็นสุขขังเป็นอัตตา มีมาต่อเนื่องกันยาวนาน นับอายุธาตุอายุบารมีไม่ถ้วน พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย มีอยู่เต็มในอายตนะนิพพาน เป็นผู้พ้นแล้ว จากกิเลสอาสวะทั้งปวง เป็นผู้รู้แจ้ง ในสรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นผู้ตื่น จากกิเลสแล้ว มีความเบิกบานเนืองนิด เป็นอมตะเป็นนิจจังคงที่ เป็นตัวตนที่แท้จริงที่ไม่มีอะไรมาครอบงำได้ เป็นตัวของตัวเองล้วนๆ ปรารถนาจะให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เป็นอัตตาที่แท้จริง พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายมีความสุข ไม่มีที่สิ้นสุดในอายตนะนิพพาน เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิทั้งหลาย เต็มไปหมด เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ แหล่งกำเนิดของบุญบารมีทั้งหลาย ที่เราจะได้ไปตักตวงกันในวันนี้ โดยการนำเครื่องไทยธรรมดังกล่าวแล้วไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่มีพระธรรมกายปรากฏในอายตนะนิพพาน เป็นการบูชาข้าวพระ แบบเข้าถึง คือเข้าถึง พระพุทธเจ้า ถึงตัวจริง เข้าถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ที่มีพระธรรมกายปรากฏอยู่ การบูชาข้าวพระนี้ มีมายาวนาน ต่อเนื่องกันมา เป็นพันปีทีเดียว แต่ว่าบูชากันแบบขอถึง เมื่อสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ เสด็จทรงบิณฑบาต พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสได้ใส่บาตร หลังจากท่านได้ดับขันธปรินิพพานนำไปแล้ว มีความระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน ก็